แนะนำก่อนเดี๋ยวอีทำกันต่อไป คำว่าว่านนี่ไม่ถึงผืดวัว ที่มีวัวทั้งหมด เป็นวานแต่บางตัววานเป็นตอน วานเป็นเท่าแต่ตัวนี้ไม่ใช่วานตัวนี้เป็นสมุนไพร ไม่เรียกวาน ทีนี้วานมันมี
ไล่สดเลยไล่สดเลย
เทเคียอยู่ไอ้ได้วานไหม
วาน ว่านนี่ทำหน้าที่สามอย่างอย่างที่หนึ่งอยู่ยงคงกระพันอย่างที่สองมหาเมตตามหานิยมอย่างที่สามเป็นยา
ยัง
เอาเป็นยาก็ได้
ยาปลุกไม้น้องยาปลุก
อย่าปลุกแท็กอย่าปลุกแท็ก
ยาปลุกไม้เลยยาปลุกไม้เลย
อย่าปลุกแท็ก
ได้ทั้งเพ ยานี่คำว่ายาได้ทั้งเพ
อย่างเดียวนะ
เหมือนอย่างตอนนี้ มันเป็น ประเภทกระจายเลือดกระจายลมสำหรับบางคนนะมือห่อตีนฮิก เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตต้มไม่นี่กิน ยิงต้มเท่ามันเนี่ยยิงดีต้มแล้ววิ่งปุ้งปังปุ้งปังเลย
ไอ้วิ่งมันวิ่งล่างผ้านู่น
ใช่ตัวนี้เนี่ยเป็นประเภทเบตตามหานิยม
เลี้ยวขวา
มันอย่างตัวเนี้ยก็เรียกว่าเศรษฐีฝ่ายทองพอออกดอกแล้วตัวโว้ยทุกที
เดี๋ยวนี้
ดอกก็ช่วยนี่ดอกก็ช่วย
ออกดอก
ส่วนตัวนี้นะก็เรียกว่า10 แสน10 แสนหรือว่าแม่ทองใบ
แสนก็ล้าน
บักแม่ทองใบล้านได้ เนี่ยมากันหมด
เดินตามเดินตาม ทยอยมาเดินตาม
ไม้ สมุนไพรบ้านเราเรียกว่าตาเพชรตาไกล
ได้ยินแว่ว
ตาเพชรตาไกลแต่ว่าทรัพย์ของมันก็คือ
ไปตาใครนี่กินโหลมาใช่ไหม
กินโหลกินยอดมันได้โหลมันได้นี่หลอด
กินเหลือแกล้งมาละกินเหลือแกล้งมา
ไม่แก้
ไม่แกล้งไม่กิน
อันนี้บอกว่าน
กินเหลือแกล้งไม่เองเด็ดไปหมด
ตัวนี้เขาเรียกว่าว่านมหาโชค
นี่มาโชคอยู่
กับว่าน มหาลาภ ถ้าว่านมหาลาภอยู่ตรงนู้นนี่ว่านมหาโชค ตัวนี้ ประเภทควักแม่ตรงไว้ตัวนี้ควักพุทธเจ้าล่วง ตัวนี้ควัก นางพญาเย้ย ทั้งหมดเนี่ยมาดูกระจายกันคนต้องเล่นว่านที่จะดูออกควักพุทธเจ้าล่วงนี่ใบก็จะบิด ใบบิด แต่ว่าอาม่าโชคใบก็จะเล็ก ถ้าฟักนางพญาย่อยใบก็จะใหญ่กว่า อย่าง
เออเหรอ อ๋อ มหาโชคใบจะเล็กกว่า
เฮ้ย เล็กอยู่เว้ย
ได้ยินไหม
ตัวนี้ก็เรียกว่านาคราชหิน นาคราชหินมีสรรพคุณในการบรรเทาพวกพิษ พวกพิษอะไรต่างๆ นาคราชหิน มากันนี้ก็ อันนี้เป็นดอกไม้ สาเหตุที่ปลูกดอกไม้ เพราะว่าผมมีฐานเรียนรู้อยู่ฐานหนึ่ง เขาเรียกว่าผึ้งชันโรง เลี้ยงชันโรงกันมาแล้ว
มาผึ้ง ผึ้ง ผึ้ง
เนี่ย ไอ้กรอบๆ อยู่เนี่ย ชันโรง
หันแล้วมาเลย อุ้ง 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 มาเลยอุ้ง เด็กผึ้งชันโรง
อะไรกัน
อ้าว เชิญมาทางนี้ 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 นี่ ไอ้ตรงนี้เลี้ยงชันโรงเป็นส่วนหนึ่ง แต่ว่าส่วนมากกระจายอยู่ตามนู่นนะ ไอ้ที่ตั้งเป็นกองเป็นกองอยู่รอบบ้านนะ กระจาย แต่ว่าตรงนี้อยู่รวม ใช่ที่อยู่รวม เพราะว่าทำ มันผึ้งขาว อันนี้กำลังหล่อ
อ๋อ นี่ลูกข้าวตังรูเนี่ย
กำลังหล่อนี่ อันนี้กำลัง
นี่เลี้ยงผึ้งเองเหรอ
เลี้ยงเอง ชันโรงไม่ใช่ผึ้ง
ชันโรง ชันโรง
อุ้งอ่ะ อุ้งอ่ะ
อุ้ง อุ้ง อุ้ง
ตอนนี้มีอยู่กี่เท่าไหร่
มีอยู่ 14 กรง
แล้วมันมาเองหรือเอา
มาเองมา
มันได้กิน มันได้กิน มันได้กินเนี่ย
หล่อ
กิน
มันได้กิน
ใช้ฟีโรโมน นั่นแหละ มันก็มาเอง
ใช่ มันต้องมีกิน
นี่บอกก่อน
ถ้าไปดูเนี่ยได้กินหมดเลย
อย่าไปลงดินนะ
เอาดินจากที่อื่นไป
เอาดินจากที่อื่น
ครับ ครับ
เปล่าลงเลยมาก
ๆ ถ้าหมาเปิดดูได้ แต่ตัวนี้ค่อนข้างดุ คือพอดูแล้วมันมัดผม
อ๋อ
มันมัดผมอ่ะ
นี่อะไรเนี่ย นี่อะไรเนี่ย
ไอ้ดอกไอ้เลย
อันนี้บันทูน
มา ไอ้ที่ดอกช่วย
ชวนชม
ชวนชม ชวนชม
เนี่ย
อันนี้เป็นไอ้บอนแบล็กสตูลนะ เราอายุปูนนี้แล้วนะ อีกไม่กี่วันหรอก ต่างก็ร่ำลากันไปตามระเบียบ ที่มาเยี่ยมเนี่ย ความรู้สึกอันหนึงก็คือ สร้างความคุ้นเคยที่จริงเราเมื่อเราเตวานเล่นกันมาแต่เด็ก เราคุ้นเคยกันมาแต่เดิมแต่ว่าบางที่
เปิดกระบงก่อน
ไอ้ความคุ้นเคยอันนี้ให้ไปพักหนึ่งแล้วนั้น40 ปีอย่างน้อย30 ปี อย่างเอิญเนี่ย30 ปี ไม่พบนี่ เชียนเนี่ย เมื่อก่อนก็เดินตีวัวกันอยู่ ตายกันอยู่ประจำ
อันนี้มันปล่อยคุณเคยแล้วนะ
คุ้นเคย เราคุ้นเคยแต่ว่าเราห้างไปช่วงระยะหนึ่ง พอห้างกันไปแต่มาถึงตอนนี้ การมาเยี่ยมก็ดีใจ ดีใจ
ฐาน นี่ฐานนี่คือฐานพระครูใช่ไหม เอาเรียกฐาน
ซึ่งการวันนี้นะเด็กได้มาแล้วนะคือเพราะว่าเขาบอกว่าเยี่ยมบ้านคุณธีรานี่ก็เต็มใจเลยนะ ถึงติดงานไรก็มาบอกเลยว่าติดงานไรก็มาเพราะว่าไรคือธีรามาอยู่นี่ไม่เคยมาเลยนะตอนนี้กลางแรกที่มาเยี่ยมเด็กนี้นะซึ่งพอเราเข้ากันเลยก็ตั้งใจแต่ว่ามาว่าติดงานไรกันวันนี้ก็มีงานนี่กันก็โตทับวันนี้ก็มีงานแต่ว่าบอกว่าวันนี้เดี๋ยวอ่านคุณธีราเสร็จก่อนก็ตั้งใจมาเยี่ยมเพราะว่าให้กำลังใจ เยี่ยมที่มาให้กำลังใจเพราะอะไรคนที่เราบอกว่าบางทีเราไม่ได้เจอกัน10 ปี20 ปีนี่นะ เราต้องคิดให้เป็นนะคำว่าคิดให้เป็นคืออะไรตอนที่เราออกจากวัดฟังไม่มาเราโยงเจ็บต่างคนต่างดิ้นรนห้าที่อยู่กันต่างปีเลยไม่มีใครห้าเราต้องดิ้นรนกันต่างปีเลยซึ่งพอดิ้นรนท่านเนี่ยเมื่อเรียนจบเร็วต่างคนที่จะต้องไปห้ามประสบการณ์ชีวิตการคารวะซึกห้าลาเปตอย่าลืมว่าซึกห้าลาเปตซึกไปเลยเราจะไปนอนตรงไหนไปอยู่ตรงไหนยังไม่รู้ที่นะที่ซึกกันแต่พ้นตายเราก็ต้องไปพอไปห้าตีปึงได้แล้ว นึ่งพอตีปึงได้ตีทำงานได้แล้วเงินเดือนก็ไม่งั้นก็น้อยมากเลย
เอิญเอาคนเวียลง
พอส่วนเรือพอนั้นพอนั้นน้อยมากซึ่งพอน้อยมากต่ำเรือ ซึ่งต้องมีครอบครัวแล้วพอมีครอบครัวต้องมีโลกมีเต้าพอจะในช่วงนั้นประมาณที่อาจารย์ธีราว่า20 ปี20 30 ปีเราไม่ได้พบเพราะทุกคนต่างสร้างเนื้อสร้างตัวเราต้องเข้าใจตรงนั้นนะซึ่งพอก้าวเนื้อสร้างตัวซึ่งบางคนในตำนานจากอาจารย์แท่งนี่เป็นครูทุกคนได้เป็นครูนี่มันดีตรงไหนเพราะว่าเกษียณแล้วมันมีบำเหน็จบำนาญจะมากน้อยก็แล้วแต่ก็ยังมี จุดเจือให้ได้แล้วพอในช่วงที่เกษียณแล้วนะแต่คนที่ไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับราชการเนี่ยพอออกมาแล้วเนี่ยมันมีเงินก้อนมันดุนนี่มีเงินก้อนนึงมาให้ก็ก่อนนั้นเราก็ไม่รู้มัดต่อไหนก็ไม่รู้ถ้าจ่ายเป็นก็ไม่มัด <laughs> เนี่ยเราต้องเข้าใจตรงนี้พอเราเข้าใจตรงนี้เราจะเข้าใจคนเลยว่าอ๋อเขายังไม่เข้ามาในกลุ่มเรานี่อย่าไปว่าก็นะเพราะว่าเขาไม่มีเวลาบางทีเขาก็จากเนื้อไม่ถึงล่างล่างไม่ถึงเนื้อเนี่ยลำบากซึ่งประมาณซึ่งก็มาเป็นเตมาเป็นประธานเพราะว่าพ่อเนี่ยผมพยายามที่จะไม่พยายาม ยุ่งเรื่องเงินนะคือให้ทุกคนได้มาก ค่อยมาเลยได้มาเยี่ยมบ้านนั้นบ้านนี้ไปได้ไปคือบางคนแต่ว่าเราอยากไปเยี่ยมไม่ได้ในประวัตินึงไม่พร้อมก็มาไม่พร้อมนี่มันไล่เรื่องพูดไม่ได้ซึ่งอาจารย์ธีรานี่ความพร้อมตรงนั้นเราเข้ามาเลยว่าเมื่อกับเรามาวัด เอาจริงๆก็ได้เราพูดเลยกันเลยกับผมแค่บอกเมื่อเขามาวัดนึ่งมีศาลามีบริเวณมีต้นไม้มีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมเลย ใช่ไหม นี่นะซึ่งความมาพร้อมในทีนี้มันถึงมามันมีสมุนไพรหลายกินนะ ใช่ไหมมันปลอมหมดทุกอย่างเนี่ยเราก็ว่ามาเลยชื่นใจแต่ว่าให้เหนื่อย คือจากระยองตรงนี้ไม่ได้ไกลต่อไรเรามาทุกเดือนก็ได้เดี๋ยวเจ้าข้องบ้านอย่ามาทุกเดือน
เก่งใจอย่าดอก
ใช่ไหมเนี่ยคือมาปันเนี่ยก็มาประมาณในฐานะเราไปที่แบบฟังด้วยกันนะได้เยี่ยมเยียนกันแบบนี้นะ เราทุกคนก็อวยใจให้พ่อในกุฏิรานะและครอบครัวมีความสุขมีความเจริญทุกกายสบายใจอยู่มั่นคงเจริญอย่ามีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนปรารถนาซึ่งพึงประการใดก็สำเร็จสมความปรารถนาทุกประการก็หลวงพ่อวัดกะพังสุรินทร์ได้คุ้มครองให้ครอบครัวเขาอยู่จมเย็นเป็นสุขมีโชคมีลาภมีความร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงตลอดไปเถิด